การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาก่อนดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาระยะที่สองการเรียนรู้สภาพจริงกลุ่ม พี สามสิบหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง นำโดยดอกเตอร์รัตมณีรัตนปกรณ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ยี่สิบสอง กรกฎาคม การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยดอกเตอร์อนุสรณ์ฟูเจริญ กรรมการบริหารและผู้ช่วยเลขาธิการ มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม การบริหารจัดการ นวัตกรรม การบริหาร และแผนพัฒนาการศึกษา โรงเรียนวัดสังกระจายเถร ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เวลา แปดนาฬิกา ศึกษาดูงานสภาพจริง โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนวัดสวนแตง สิบนาฬิกา ศึกษาดูงานสภาพจริง โรงเรียนพระราชทาน และห้องเรียนคุณภาพ ณ โรงเรียนบ้านบางกุ้ง สิบสามนาฬิกา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสี่ดาว โรงเรียนวัดพระธาตุ สิบห้านาฬิกา ศึกษาดูงานสภาพจริง แนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนวัดลาดกระจับ ยี่สิบห้า กรกฎาคม การพัฒนาคุณภาพการศึกษา การบริหารงานวิชาการสู่ความเป็นเลิศ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การขับเคลื่อนนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง Seven Step และ เอส พี บี วัน Plus สิบ ยี่สิบหก กรกฎาคม กิจกรรมถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว การ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผู้บริหารมืออาชีพ ผู้บริหารต้นแบบ และคุณลักษณะของผู้บริหารที่ดี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ศึกษาดูงานเรียนรู้สภาพจริง โรงเรียนสุพรรณภูมิ สถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ การดำเนินงานบริหารสี่ฝ่าย และโรงเรียนมาตรฐานสากล ยี่สิบแปด กรกฎาคม การถอดประสบการณ์การเป็นผู้บริหารที่ดี โดยนายบรรทูลพลเสน อดีตผู้อำนวยการสถานศึกษา ยี่สิบเก้า กรกฎาคมการเขียนแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สามสิบ กรกฎาคม ศึกษาดูงานเรียนรู้สภาพจริง แหล่งเรียนรู้กระบวนการจัดการเรียนรู้อาชีพในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าเสด็จ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม นำเสนอการศึกษารายกรณี Case Study และสรุปการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ระยะที่สอง การเรียนรู้สภาพจริง